ต้องเก็บ skill ขุดดินให้ครบ500ถึงเอา quest นั้นได้แต่มันก็ไม่นานนะ500บล็อกก็ได้พวกเนี้ย
มาเลยผมช่วย
โอ้โหอันนี้โคตรโกงเลย
เฮ้ย
มา stack หนึ่งแล้ว
ฟาสบิดฟาสบิดเออหลวง
อุ้ย ฟาดบิดบล็อกเดียว
ฟาสเฟอร์แนนคาร์ดอะไรนะฟาสเฟอร์แนน
ฟาสบิดเลยบล็อกเดียวร่วง
เขาไม่เล่นหรอกครับให้หลานเล่น
หลานเล่น
เขาบอกว่ามันเป็นการแข่งวิ่งที่แบบมีทั้งขี่หมูนั่งเรือและอื่นๆเหมือน random มั้งและเมื่อท่านทำเวลาได้ดีๆในสนามนั้นจะได้รับรางวัล แต่ก่อนจะเข้าร่วมแข่งขันควรเก็บของทุกอย่างโอ้โหแล้วของกูเต็มทุกช่อง
ไป อุ้ย
อ๋อ
ยังไงอ่ะ
โหเชี่ยนี่มัน
ทำไมอ่ะหลังวะ
spawn เก่าไอ้เหี้ย
หลัง หลังหลัง
มาเล่นไงวะ
โอไทม์จริง
เล่นไง
อะไรอะวิ่งเหรอ
เออว่า
โอไทม์จริงไอ้เหี้ย
เก้า
spawn เก่า
ไอ้ทำอะไรกันน่ะ
ฮะเซิร์ฟ Staygrean
เอ้าเซิร์ฟ
ไอ้เหี้ย spawn เก่า
ทางไหนทางนี้เหรอ
เฮ้ยอย่าบังหน้ากันอย่าบังหน้ากันอย่าบังหน้ากัน
เฮ้ยผมมาเล่นก่อนผมรู้ทาง
ไอ้เค
อ้าวไปไหนอะ
ทางไหนวะ
ไปทางไหนทางนู้น
ไอ้เหี้ย
ขวาหมดเลยเมื่อกี้
เฮ้ย หาทางออกก่อน
ไปต่อทาง
เอ้าทางไหนวะ
ไม่รู้ว่าตามกันหมดเนี่ย
เอาเหี้ย
ไม่รู้ตามไป
ไม่รู้ว่า
ไปด้วยกันไปได้ไกล
คนนั้นอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
หลงก็หลงกันหมดอะไม่รู้อะ
เอาไอ้เหี้ย
อะไรวะ
เฮ้ยกูรัดโค้งแม่งเลย มันวิ่งทางไหนวะ
ไอ้เหี้ยไม่งปั่นเลยอ่ะ
ทางไหน
ทางไหนวะ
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 ไม่รู้
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ทางไหนวะ
หาวง วงอยู่ไหน
อ๋อ
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ฮะไหน
ไหนวะ
อ๋อ
ไม่คือเราอะไม่ได้เข้าวงตรงนั้นมันเลยไม่นับจริงๆอะมันขึ้น
อ๋ออ๋อ โอเคเลย
ฮะ
เอ้ยไม่ถึง
อ๋อนี่ไงอ๋อโอ้โหแล้ววิ่งฟรีกันยาวเลย
กระโดดได้หมอตรงนี้
อะไรวะอ๋อคือเอ้าโดดไม่ถึง
ผมจะตายแล้วเนี่ย
อ๋อนี่อ๋อต้องโดดด้วยอือหือจะตายจริงอะไรวะเนี่ย
อ๋อคือเมื่อกี้มันก็วิ่งถูกแล้วแต่มันเราไม่
โมลีชิต
เมื่อกี้
ขึ้น
ใช่
มันวิ่งถูกแต่เราวิ่งลม
แต่ของเรามันไม่นับ
ไม่เราวิ่งลมเหี้ย
วิ่งลง
อ้าวแล้วไปไหนต่ออ่ะ
กูก็ว่ามันวิ่งวนทำไมวะกูวิ่งลัดแม่งเลยเมื่อ
อ๋อนี่
ยูฮูลุงเวท
กี้
อ้าว
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ทางไหนต่อวะข้างล่าง
โคตรปั่น
เฮ้ยจบแล้วปะเนี่ย
เย้ผ่านแล้ว
เย้ไอ้นี่เล่นไงอ๋อขี่หมู
เฮ้ยขี่หมูไหนเบ็ดวะ ไปแล้วเฮ้ยทำไมโวเอ้ยทำไมหมูคุณ
ไอ้ลิกโลเฉยเลย
ทำไมหมูคุณแรงยังไง
ตึง ตึง
ทำไมเออมันหมูแรงยังอะ
เฮ้ยทำไมหมูมันแรงอ่ะ
รู้แล้วว่าทำไงให้มันเร็ว
คลิกซ้ายคลิกขวา
กดตีไว้
ที่ขวา
ให้อาหารหมูอะ
ใครมันมัวมันรัวเมาส์เลยวะไอ้สัตว์
ไปไป
เฮ้ยฟ้าปาดฟ้าปาด
เฮ้ยทำไมไปไวกันเลยวะ
แล้วเพลงโคตรปั่นเลย
เพื่อ
เออเออไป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 
อยู่
เฮ้ยฟ้ากระจอกวู้
เฮ้ยทำไมมันลงแล้วอ่ะ
ทำไมมันช้าลงอ่ะ
ไม่รู้กูก็ไม่รู้ไป
ทำไม
เฮ้ย
แล้วเลย
มันช้าเองอ่ะ
ทำไมลุงวิ่งเร็วจังวะ
เฮ้ยไปแล้วโอ้เอ้ยเป็นไงหมูขี่ 140
ไอ้หมูโง่ เฮีย
140 140 140นี่หมู 140
อ๋อเซิร์ฟมันแหลกนี่บูทแล้ว
ไม่เกี่ยวแรง
โอ้แล้วผมมาท้ายสุดได้ไงวะเนี่ย
เหี้ยแก้มือไอ้สัส
เอาช้าอีกแกเฮียอะไรเนี่ย
ลุงเบสอย่าเพิ่งไป ไม่นะ
ไปแล้ว
อะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะมันบูทความเร็วลงอ่ะ
โถ่เอ้ยครับ
มุดลง
เฮ้ย
มาอีกแล้วนักลิฟ
อารีนาจำเอา
อุ้ย
ไปครับเทือกเขาอากินะ
ไม่นะ
นี่ ส่งเต้าหู้เฮ้ยไม่นะ
ไป บังได้ป่าวะ ลุก
อย่าพูดไอ้สัส
ไม่บังไม่ได้
ป้าเรือกูบัก
เอา ทำอะไรกันอะทำอะไรกันวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเรือกูบักเดี๋ยวชน
เฮ้ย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 อะไรกันเนี่ยสองคนนี้
เสร็จแล้ว
ชนทางตรง แสดงอะไรลักกี้แสดงความใหญ่ยาว
แสดงความใหญ่ยาวเลย
รอบนี้เราต้องไม่พลาดแล้วล่ะ
เขาน่าจะมาดูแล้วก็สุ่มเอง
บอลเลโก้
ไป
ไป โอ้ยวิ่งบวกกระโดดเท่ากับช้า
จริง
เออ
ขวา
ไม่แอม
หมออยู่ไหนอ๋อ
อยู่ข้างหลังเนี่ยโคตรไกลเลย
โอ้ยโอ้ยผิดทาง
พลาด 3 รอบเอาตามเฉยเลย
ไม่
โดนจุ๊บ
เอ้า
เอาติดเลยป้าอีกแล้ว
เฮ้ยฟุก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 ไอ้เหี้ย
โอ้ย ลุกเรียกทำไม เลยเลยโอ้โห
เฮ้ยบอสชนชนชน
เอ้ยไม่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 
เอ้า
ไม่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 อย่า
เอาเอา
ไปแล้ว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 
เอ้า โอ้โหโอ้ยเลยจริงเออได้อยู่
เฮ้ยเลยเลยเลย
เอาเลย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 จริงเลยจริงไอ้เหี้ยเลยจริง
เลยเลย
งานวันนี้เริ่มต้น late สุดก็ตี 3อ่ะ
อ่ะยังไม่เริ่มใช่ปะ
ไม่ก็ตอนนี้งานเน็ตฟลุกเน็ตฟลิกเป็นในนี่ละ
เน็ตฟุก
เน็ตฟลุก
What
ไอ้ฟุกกิจการมาเหรอเน็ตฟุก
ใช่ใช่
วันนี้เราจะมาดูโพยเน็ตฟุกซีรีส์เด็ดหนังมันจากทางเน็ตฟุก
ตอนนี้
เน็ตฟุก
โอ้ยอย่าโลโก้อย่ามานะ
ผมเขาบอก5 คนมาเยอะไอ้เหี้ยดีไซมอนเอ้ย
โอ้ยเหี้ยเดี๋ยว
อย่าลืมติดตาม stevekung นะครับ
ไซมอนมาอีกคนหนึ่งนี่ ไซมอนมันหลับอยู่เปล่าวะ
พี่อยู่ไหมพี่เงะพี่ปัน พี่พีอยู่ไหมพี่
ไซมอนมาช่วยกูฟาร์มบร
กูเรียกชื่อให้เลยตอบกูเถอะ